เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับผม ดำเมื่อวานครับ วันนี้เสร็จเรียบร้อย เมื่อวานบ่แล้วครับ มื้อนี้ เมื่อวานนี่เหลืองานอีกหน่อยหนึ่ง มาซ้ำวันนี้เลยกับตะกร้าครับ ตะกร้าบ่ได้ไถมาแล้วพี่น้อง เอามากล้าก็ปล่อยเลยครับ แล้วก็ดำสามตรงที่ลกกล้าออกแค่นั้นครับ เสียใจนำเลยพี่น้องเด้อ ผู้ใดบ่ได้มาซอยผม <laughs> ดำนาครับ เรียบร้อยแล้วครับผม ต่อไปนี้ก็คอยดูแลเรื่องใส่ปุ๋ยใส่ยา ยาฆ่าหอยนะวะ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง รอดูว่าเขาจะสวยงามแค่ไหน หรือว่าน้ำจะมาท่วมหรือเปล่าเนาะ <laughs> ภาวนาให้เขาตั้งตัวได้ก่อนนะครับ จั่งให้น้ำมาเนาะ ตั้งเครื่องสูบไว้พุ้นครับ ปู๊น มุมเข้มๆ พุ้น มุมกอไผ่พุ้นล่ะ สูบไว้อยู่ มื้อนี้ก็สูบเบิดมื้อ ครับผมพี่น้องครับ แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ ตอนนี้งามแล้ว